สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจของวอลเลย์บอลสาวไทยหลังจากที่จบการแข่งขันครับมีบทสัมภาษณ์ของบุ๋มบิ๋มที่เรียกว่าทำให้สะเทือนทั้งสมาคมเลยทีเดียว แต่ว่าจะมีผลหรือว่าอะไรหรือไม่คือมันมันก็น่าลุ้นนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละสมาคมจริงๆแล้วอย่างที่เราทราบข่าวออกก่อนหน้านี้ในซีเกมเนี่ยก่อนการเริ่มซีเกมโอ้โหมีปัญหาทุกสมาคมเลย ซึ่ง สรุปภาพรวมเนี่ยหลายคนก็มองว่าโอ้โหเอาจริงแล้วสมาคมวอลเลย์บอลถึงแม้ว่าจะเป็นระบบครอบครัวก็ตาม แต่จริงๆทุกสมาคมก็เป็นระบบครอบครัว <laughs> เป็นระบบครอบครัวแบบหนักๆด้วยนะครับก็เอาจริงเนี่ยทางสมาคมวอลเลย์บอลถือว่าเป็นสมาคมที่ให้ให้ประโยชน์หรือก็คือให้เอื้อเอื้อให้นักกีฬามากที่สุดไม่เอาเปรียบนักกีฬาขณะที่สมาคมอื่นนี่หนักอย่างตะกร้อเนี่ยโอ้โหเฉาสุดๆนะครับอัดฉีดได้กันเป็นล้านเวลาเอเชียนเกมเนี่ยแต่ว่าเหลือกับตัวเหลือติดตัวน้อยมากเหลือแค่หลักแสนอันนี้คือหนักเลยแล้วก็เอาคนใกล้ตัวคิดว่านี้แบบนี้นี้มาช่วยทำงานแล้วก็ มันมีผลนะครับเพราะอย่างที่เราเห็นว่าไปไปมามาตะกร้อเนี่ยก็ตกต่ำลงไปเพราะว่า ไม่ไม่ได้คนพัฒนาอะไรฝีมือที่อะไรที่มันเก่งแล้วณตอนนี้กลายเป็นมาเลเซียแล้วซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องของพื้นฐานเรื่องระบบลีกหรืออะไรเนี่ยก็สำคัญเช่นกันตอนนี้มาเลเซียระบบลีกเขาเนี่ยระดับระดับโลกนะครับมีแต่นักกีฬาเก่งๆเข้ามาทำให้นักกีฬาเขาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอันนี้ก็เราเสียแชมป์ในบ้านอย่างที่เราทราบนะครับในประเภททีมทีมชุดขณะที่สมาคมอื่นก็มีปัญหาไม่แพ้กันเลยไม่ว่าจะเป็นมวย badminton หรือว่าอะไรต่างๆนานาก็กลายเป็นว่าสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ย แฟนวอลเลย์บอลมองมีปัญหาและอยากจะให้มันหมดไป แต่ว่าก็ถ้าโดยรวมแล้วมีปัญหาน้อยที่สุดซึ่งปัญหาอื่นๆจะหมดไปได้หรือเปล่าพูดถึงระบบครอบครัวนะครับคือมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่สามารถออกแยกออกมาได้ เราก็ มันเป็นเรื่องของเรื่องที่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีระบบครอบครัวเลยก็อาจจะก็อาจจะลำบากแต่ถ้าเกิดว่ามีระบบครอบครัวก็อาจจะไม่พัฒนาอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่สมาที่แฟนวอลเลย์บอลมองนะครับผมมองว่ามันก็ต้องมีแบบเท่าๆกันหรือให้มันสมดุลกันให้มันช่วยเหลือจริงแบบทางสายกลางอะไรประมาณนี้แต่ว่าจากการแข่งขันซีเกมที่ผ่านมานะครับรอบชิงโอ้โหเราเกือบเอาตัวรอดไม่ได้เวียดนามเขาก็พัฒนามาดีนะครับแล้วเขาก็มีการฝึกที่ดูแล้วเป็นระบบระดับสากลเหมือนเหมือนกันเพราะว่าเขามีเทรนเนอร์ <laughs> ไม่รู้มาจากไหนนะครับแต่ว่าเป็นต่างประเทศหลายคนหลายคนมีการบอกว่าเอ้ยเป็นเทรนเนอร์ เอฟ ไอ วี บี หรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เห็นอยู่กับทีมมาได้สักพักแล้วชื่อคาริมมาตอนแรกนึกว่าเป็นนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์นะครับแต่จริงๆเป็นออสเตรเลียเราจะเห็นได้ชัดว่ารูปร่างนักกีฬาของทางฝั่งเวียดนามดูดีแล้วก็แข็งแกร่งกันมากขึ้นมี endurance นะครับมีความอึดเล่นกับเราได้แบบว่าเซตห้าก็ไม่ยุบนะครับถือว่าเก่งเลยถึงแม้ว่าเอาจริงๆแล้วดูตามสถิติเนี่ยของเราดูดีกว่าในเรื่องของเกมรุกแล้วก็เป็นการทำผิดพลาดเองที่เราทำเสียไปถึงสามสิบสามซึ่งหลายคนมองว่าถ้าไม่เป็นแบบนี้เราน่าจะจบได้ตั้งแต่เซตสี่แล้วเพราะว่าเซตสี่เนี่ยเราเกมตบเราสิบหกแต้มเกมตบของเขาสิบสองแต้มแต่เราเสียให้เขาสิบสองลูก <laughs> สิบสองบวกสิบสองเป็นยี่สิบสี่นะครับแล้วก็นั่นแหละ เขาก็ชนะไปในในเซตที่สามทำให้เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าคือเราทำได้สิบหกแต้มนะครับแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเราก็ต้องพยายามเองไม่ว่าจะเป็นเกมบล็อกเกมเซิร์ฟเอสหรืออะไรต่างๆแล้วก็ข้อผิดพลาดของเวียดนามในเซตนั้นก็ไม่เยอะด้วยก็เลยกลายเป็นว่าอ่านั่นแหละเราก็เกือบเกือบทำตัวเองแถมในเซตอื่นเราก็ผิดพลาดเยอะกว่าเขาสามสิบสามต่อสิบแปดนะครับมันมันเยอะแล้วมันต่างกันมากๆแล้วก็แน่นอนตรงนี้นะครับทำให้มีบทสัมภาษณ์ของบุ๋มบิ๋มที่น่าสนใจซึ่งน่าจะสะเทือนถึงสมาคมเลยแต่ว่าสมาคมจะตื่นตัวหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากน้อยแค่ไหนในเชิงบวกเพราะว่าบางทีการพูดมันง่ายนะครับว่าเอ้ยอยากเปลี่ยนแปลงแต่ว่าจะเอาจริงแล้วจะทำได้ง่ายๆหรือไม่บางทีปัญหาพวกนี้มันขมวดเกลียวกันแล้วมันแก้ยากแต่ก็หวังไว้นะครับว่าปีหน้าเราจะจะไม่ทุรนทุรายขนาดนี้ <laughs> เวลาเจอเวียดนามเราเจอเราต้องเจอเขาอีกสี่ครั้งสำหรับปีหน้า จะต้องเป็นยังไงอ่าแล้วก็สิ่งที่บุ๋มบิ๋มพูดเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆบุ๋มบิ๋มเขาได้พูดไว้นะครับว่า มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง สำหรับทางสมาคมนะครับแล้วก็เป้าหมาย target เนี่ยต้องชัดเจนขึ้น แล้วก็เรื่องของระบบการทำงานก็อยากจะให้ดีขึ้นเพื่อพัฒนาทีมของเราจริงๆตอนนี้อาจจะเป็นการพัฒนาเราก็อยากพัฒนาแหละแต่ว่าถามว่าพัฒนาจริงๆไหมบุ๋มบิ๋มอาจจะมองว่าไม่ไม่อาจจะอาจจะมองว่าไม่นะครับแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลก็อาจจะมองว่าไม่เช่นกันเพราะว่าณตอนนี้เรากำลังเดือดร้อนจาก วี เอ็น แอล นะครับเรากำลังตกชั้นทีมอื่นเขาก็พัฒนาซึ่งในแต่ละปีเนี่ยมันจะต้องมี evolution นะครับก็คือการค่อยๆพัฒนาเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆวิวัฒนาการนั่นแหละครับเขาเรียกว่าวิวัฒนาการในแต่ละประเภทกีฬาเนี่ยหรือแต่ละการแข่งขันหรือทุกอย่างเลยแม้กระทั่งการเรียนเราสังเกตนะครับเด็กสมัยนี้ทำข้อสอบยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเพราะว่ามันมีวิวัฒนาการคนเก่งๆที่เป็นครูหรือเป็นติวเตอร์เขาก็มาสอนสอนอะไรที่มันยากขึ้นยากขึ้นมันมีวิวัฒนาการหมดแม้กระทั่งการกีฬามีวิวัฒนาการหมดตอนนี้เราเนี่ยปีอย่าง วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาเราก็เกือบจะ เกือบจะตกชั้นแล้วก็สู้ทีมอื่นๆไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเช็กหรือว่าบัลแกเรียหรือว่าอะไรต่างๆนานาดังนั้นเราก็ต้องทีมอื่นเขามีวิวัฒนาการของเราแทบจะไม่มีอะไรแบบนี้นะครับอันนี้น่าห่วงดังนั้น สิ่งที่ สำคัญเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าบุ๋มบิ๋มเขาก็ไม่ได้เจาะจงว่าหมายถึงอะไรแต่เชื่อว่าบุ๋มบิ๋มพูดแบบนี้คนในสมาคมคนทำงานหรือนายกสมาคมต้องรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ถ้าเป็นแฟนวอลเลย์บอลอาจจะคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องของระบบครอบครัวหรือเปล่า <laughs> มันก็มันก็ต้องมีนะครับน่าจะมีระบบครอบครัวบางส่วนอาจจะไม่ดีมันมันเอื้อคนอื่นเกินไปแทนที่จะเอื้อตัวนักกีฬาหรือเอื้อการพัฒนาการมันก็ต้องเอาเอาออกไปบ้างแต่ถ้าบางส่วนเอื้อนักกีฬาแล้วก็เอื้อพัฒนาการอะไรเงี้ยมันก็ควรจะมีไว้เอาง่ายๆนะครับตอนชิงแชมป์เอเชียถ้าใครจำได้เนี่ย หลังจากรายการนั้น นักกีฬามี iWatch ทุกคนเลย <laughs> เนี่ยนะครับสิ่งแรกก็คือทางสมาคมก็เอื้อสุดๆช่วยนักกีฬาซึ่ง iWatch เนี่ยคนไม่ติดทีมชาติก็ได้นะครับคือคนที่อยู่ในแคมป์อะไรนะตอนนั้นเนี่ย หมายถึงว่าคนที่ไม่ได้ติดทีมชาติในในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ย เขาก็ได้เหมือนกันอยู่ในกลุ่มอยู่อยู่อย่างเงี้ยก็คืออันนี้เป็นจุดที่เอื้อดีมากๆทำให้นักกีฬารู้สึกว่าเอ้ยติดทีมชาติมาดีนะแต่ส่วนอื่นนี่แหละครับที่เราไม่รู้ว่ามัน มันเป็นยังไงแล้วจุดไหนบ้างซึ่งแน่นอนถ้ามันไม่ดีมันเอื้อคนอื่นมากเกินไปนักกีฬาไม่ได้ประโยชน์นักกีฬาไม่มีพัฒนาการมันก็ควรจะเอาออกและที่สำคัญเลยนะครับสิ่งที่มีปัญหากับเราแล้วก็กำลังส่งผลถึงตรงนี้ก็คือระบบลีกระบบลีกภายในประเทศนะครับนักกีฬาที่ไปเล่นต่างประเทศเนี่ยอยากเล่นก็คืออยากเล่นที่ประเทศไทยนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่า มาเล่นแล้วก็ สโมสรไม่มีเงินจ่ายค่าจ้าง สโมสรไม่มีเงินจ่ายนะครับคือจะลดลดแบบลดแลกแจกแถมจากค่าตัว ห้าหก ล้าน เจ็ดแปด ล้านอะไรแบบนี้เหลือหนึ่งล้านสองล้านมันก็ทำได้นะครับแต่ว่าพอทำแล้วเนี่ย มันหนักหนาสาหัสนักกีฬาก็อยู่ไม่ไหวค่าใช้จ่ายหรืออะไรของตัวเองก็มีนะครับเพราะว่านักกีฬาแต่ละคนก็ ช่วยเหลือครอบครัวตัวเองอยู่ถ้าแบบนั้นมันก็ไม่ได้แล้วการไปเล่นต่างประเทศมันก็ไม่ได้พัฒนาฝีมือพัฒนาทักษะก็ต้องไปเล่นต่างประเทศเพื่อให้ดูวิธีการซ้อมของเขาเป็นยังไงโภชนาการของเขาการซ้อมหรืออะไรต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ได้เจอกับผู้เล่นที่เก่งๆเพื่อที่จะคงฝีมือของตัวเองแล้วก็รักษาสภาพร่างกายตัวเองได้แม้บางก็คือก็ต้องยอมรับว่าแม้ในการเล่นในบางลีกเนี่ยมันจะหนักมันจะหนักก็ต้องเอาก็ต้องแลกเพราะว่า หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเล่นในประเทศเนี่ยร่างกายไม่ช้ำอันนี้ก็จริงแต่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งขึ้นอาจจะ ฟอร์ม drop ลงไปเลยฮวบๆภาพๆนะครับไปเล่นต่างประเทศฟอร์มดีรักษาฟอร์มไว้ได้แต่ร่างกายอาจจะหนักอาจจะช้ำ แล้วอ่านี่แหละครับผมระบบลีกของของทางวอลเลย์บอลของเราเนี่ยมันไม่แข็งแกร่งทำให้นักกีฬาไม่เก่งเก่งไม่ทันเรียกว่าเก่งไม่ทันใช้นะครับพอเก่งไม่ทันใช้ปุ๊บก็ไม่มีตัวตายตัวแทนมาขึ้นมาทีมชาติอย่างอย่างไวอ่ามันก็มันก็จะช้าแทนที่จะมีเลยในภายในปีนี้หรือตั้งแต่ปีที่แล้วหรือภายในปีสองปีก็อาจจะต้องรออีก สามสี่ ปีนะครับกว่านักกีฬาจะมีแววอันนี้มันก็เหนื่อยซึ่งมันจะเห็นได้ชัดกับที่จากการที่บุ๋มบิ๋มเจ็บแล้วก็เอาเฟิร์นลงก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะกดดันด้วย แต่จริงๆเฟิร์นก็ถือว่าฝีมือดีซึ่งถ้าในทางกลับกันถ้าเรามีลีกที่เข้มแข็งเนี่ยดีไม่ดีเราอาจจะได้นักกีฬาเด็กตั้งแต่ตั้งตั้งคือตั้งแต่นานนมแล้วว่าประมาณนี้มันก็เลยเนี่ยนะครับมีปัญหาซึ่ง เรื่องของระบบลีกเนี่ย ถ้าเกิดว่าแข็งแกร่งขึ้นมันก็ดีวิธีมันก็มีนะครับก็คือเอาเอาเงินอัดฉีดใส่ไปเลยแต่ว่า พูดมันง่ายนะครับแต่มันทำยากเราจะไปหาจากไหนไปขอสปอนเซอร์ถ้าสปอนเซอร์มองว่ามันไม่น่าสนใจเขาไปเป็นสปอนเซอร์แล้ว ธุรกิจของเขาไม่ได้ดีขึ้นไม่ได้ขายของดีขึ้นเขาก็ไม่เอาขอให้ทีวีถ่ายทีวีก็มองว่าไม่ได้เรตติ้งก็ไม่ได้กำไรเขาก็ไม่เอาเช่นกันอันนี้แหละครับก็ต้องดูว่าสมาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะบุ๋มบิ๋มพูดแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ